เด่นงามดีผู้จอมสีเรื่องลือชา เด่นงามตาคือโนนสีเรื่องลือไกล บรรยากาศธรรมชาติป่าดงพงไพร ลานหินใหญ่ใกล้ห้วยสิงยิ่งน่ามอง ดังคำขวัญมีความรู้คู่คุณธรรม นำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองรอง สามัคคีคือพลังร่วมปรองดอง ดุจพี่น้องประสานใจให้คงมั่น ธงฟ้าขาวสะบัดปลิวปลิวสวัย เป็นแรงใจให้สู้คู่แข่งขัน แพ้ชนะรู้อภัยให้สำคัญ เราไม่หวั่นด้วยเกียรตินั้นเพื่อโนนสี เราไม่หวั่นด้วยเกียรตินั้นเพื่อโนนสี เราไม่หวั่นด้วยเกียรตินั้นเพื่อโนนสี
วันนี้มาพัฒนาเขื่อนริมโขงค่ะผอ.เอมอรกำลังกล่าวพบปะกับ ชุมชนนะคะ โอ้ยไม่กวาดพวกเจ้าเอามามันสิได้บ่แบบนี้ มันคือหกแท้
อันนี้
อืม
แซะไป
เอ้ยหกหก
มื้อนี้เฮามาบำเพ็ญประโยชน์เด้อค่ะเด้อ
อันนี้ตชดมาหอดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปร่วมพ้นนะยายนะ
ค่ะ
อ้าวทหารพรานก็เห็นแวบๆแล้วอุ้ยมันรกมากเลยนะยาย โอ้ยเราให้เด็กเอามีดมาสักก็ดี เออ โอ้ ยายค่ะยายค่ะ
แน่นแจ่มแจ่ม
อืม
ซอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่น
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
แต่งตัวไปนึกว่าผู้สาวทั้งไหน
ว้ายมาหาผู้บ่าวนะ
ไหนเนาะวะ โอ้คุณยาย
ผู้สาวมาหาผู้บ่าวทางนี้แล้ว หมู่สี่นะคะ
วันนี้ เป็นวันที่ 3 ธันวาคม 2564 วันนี้ ทางอำเภอเมืองมุกดาหารร่วมกับตำบลนาสีนวลปกครองท้องที่ตำบลทุกหมู่บ้าน พร้อม ส่วนข้าราชการมี โรงเรียนบ้านโนนศรีแล้วก็ ชุดตชด234มุกดาหาร แล้วก็ชุดทหารพราน มาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาของบ้านเหล่าล้อมนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ ของหมู่บ้าน แล้วก็คนที่ไปมา พื้นที่ ให้มันดูสวยงามขึ้น
ทีมโดยผอ.เอมอรแล้วก็ท่านรองสมชัยนะคะนำเด็กชั้นประถมป.5 นะคะจำนวนเท่าไหร่คะลูก12ครับ
12 คน
มา 12คน13ผอ.14ท่านรอง15เยวันดีแล้วก็16ตะลองนะคะพันลงรองของเราก็มานะคะพร้อมด้วยเครื่องตัดหญ้านะคะวันนี้สู้ๆนะคะเด็กๆ
ไม่เหนื่อยหรอกอากาศมันหนาว
ถนนออก
จากหน่วยทหารพรานนะคะ อุ้ยไลฟ์สด โอ้โห โอ้มันสิแล้วอยู่บ่ <laughs> มันสิแล้วอยู่บ่เบิ่งทางแค่หกแท้ นี่ตชดทหาร ตำรวจตชด 1 2 3 4
มีนี่ด้วยค่ะคุณยาย ต้องเก็บนะคะ มีเสือด้วยนะคะแถวนี้ มีเสือด้วย อันนี้เราต้องเก็บ
ยาชูกำลัง
เดี๋ยว พลาสติกเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นบริเวณริมโขงใกล้ๆบ้านตาเสงนะคะ ผู้ปกครองนักเรียนของเราค่ะ วันนี้พานักเรียนมาทำความสะอาด บำเพ็ญประโยชน์
ค่ะ ลมแรงมาก เอาให้โล่งให้เตียนเลยนะล่อแหลมต่อการลักลอบ ขนยาเสพติดนะคะ
เก่งจังเลย
อ๋อผู้ช่วยหมู่สี่นะคะ จัดมอเตอร์ไซค์ให้เป็นระเบียบเลยผอ.เออ
ท่านกำนันขาสวัสดีค่ะ
<laughs> มีวงเล็บว่าผอ.คนสวยอีก
แล้วก็ก้มไปบาท แล้วก็เป็นตายาน โอ้ยลูกหลานดึงเสื้อออกน้ำนี้พวกเจ้าก็ได้ บอกให้มาแล้วสพมาแล้วก็รับแจก สวัสดีค่ะ ว้ายว่าตัดเลยบ่ ค่ะค่ะ ตัดออกแล้ว
เอาออก มันมีประโยชน์ยังดอก
ประโยชน์เราก็ไม่ได้
อืม
เขานี่
อ๋อ สุดยอด <laughs> ลง
นี่คุณยายวันดีนะครับ โอ้ทีมงานนนทรีเข้มแข็งค่ะ โอ้ลมแรงมากเลยนะคะ อันนี้พันโรงรองโรงเรียนบ้านนนทรีนะคะ ตารองนะคะก็มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ บ้านนนทรีเข้มแข็งมากเลยนะคะโรงเรียนบ้านนนทรี ร่วมกับพี่ตชด เด็กๆนนทรีเข้มแข็งมากนะคะลูก แปนเอิดเติดเลย
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้า เดี๋ยวแม่น้องเติมสิเป็นเรื่องใหญ่
จะยาว เข้าแถวแบบ เรียงแบบนี้นะครับ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับเข้าแถวตามแนวสายตาเลยครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับของโครงการ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชายแดน ก็อยากจะเรียนเชิญท่านกำนันท่านนายกนะครับ ออกมาด้านหน้าครับ กำนันมา ไหนเจ้าภาพหมู่สี่ไหนเนาะผู้ใหญ่หมู่สี่ ครับ การป้องกันอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับรับผิดชอบ โครงการนี้นะครับก็ขอบคุณทาง ภาคส่วนราชการนะครับ พี่น้องตชด จากชาญนะครับ ขอบคุณพ่อนายกแล้วก็ทีมงานเทศบาลเอาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับน่าจะเสร็จ สัก 11 โมงนะครับน้ำมีบริการนะครับน้ำมีบริการ นะครับนมมีแจกน้องๆนะครับก็จะให้ทาง ผู้ใหญ่หมู่สี่นะครับ กล่าวต้อนรับ ภาคส่วนราชการนะครับว่าท่านเตรียมอาหารนะครับได้ครับว่า
นายกเทศมนตรีเทศบาลนาสีนวล กำนันตำบลนาสีนวล แล้วก็ชุดทหารพรานนะครับ แล้วก็ตชด234แล้วก็ ท่านผอ.โรงเรียน บ้านโนนศรีพร้อมคณะ และผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในวันนี้นะครับ ผมในนามตัวแทนของพี่น้องบ้านเหล่าล้อมนะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ ได้มี ทุกท่านนะครับได้มามีส่วนร่วมในวันนี้นะครับ ครับตามที่ปลัด
และ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงาน โครงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดน ของ หมู่ 4ตำบลนาสีนวลของเรานะครับ ก็ หวังว่า ตำบลนาสีนวลของเราคงจะมีทุกเดือน นี้ต่อไปนะครับ เพราะว่าจะทำทุกหมู่บ้าน เอาทุกเดือน ก็ ประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องที่มาร่วมกัน ทราบด้วยนะครับ เพราะว่า จะเอาทุกเดือนที่ต่อไปแล้ว
กับท่านปลัด เป็นประธานในวันนี้ และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ แต่ ถ้าทำไปเรื่อยๆ ก็จะดีที่สุด ทำให้มันดีใครจะว่ายังไงก็ช่าง ทางเทศบาลก็ ในเมื่อรู้แล้วว่าในโอกาสที่เรามาร่วมกัน ทำตำบลนาชีนวลให้น่าอยู่ สิ่งไหนไม่น่าอยู่เราก็ตัดออกไป เอาแต่สิ่งดีๆไว้ หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่าน ในรอบต่อไป ที่จะมาดำเนินการ
ค่อยมาเอาไปแจกกับพี่เขาก่อนไปเขาแจกก่อน ไป มาสิแม่ Say thank you ด้วย พ่อได้จ้าพ่อได้
ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้ไร แฟน เจ้าดอกจานเคยบานกลางทุ่ง ไปบานในทุ่งเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอ ทิ้งคนมอสอ รอข้างกลางนา เที่ยวมาถึงยามดอกจานสีแดงใจแสลงแรงทรมาน
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ ส่งฟรี ซื้อสินค้าอะไรก็ส่งฟรีเพียงช็อปครั้งแรกกับ Shopee กดเลือกโค้ดส่วนลดพร้อมกดรับโค้ดส่งฟรีได้เลย
ค่ะ จะกลับแล้วนะคะ